สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันสุธิดามงคลสุธีค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซินเน็คประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนเข้าสู่งานเปิดตัวสินค้าใหม่ S-Gear Make it More แค่กล้าเปลี่ยนก็สนุกกับชีวิตได้มากกว่าค่ะ ซินเน็คเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้ามามากกว่า สามสิบ ปี มีหลากหลายแบรนด์ จนวันนี้เองเราเองก็มีแบรนด์มากกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ และในวันนี้ค่ะ เราก็มีความยินดีเป็นอย่างมากที่จะได้ออกสินค้า House Brand ของเราเองนะคะ ในนามของ S-Gear ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะคะ เพราะที่ผ่านมาเราก็พยายามเลือกสรรสินค้า และผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพรวมถึงบริการหลังการขายที่ดีเช่นเดียวกัน และวันนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้มาชมผลิตภัณฑ์ของเราเช่นเดียวกันค่ะ ที่มาว่าการเปิดตัวสินค้า S-Gear เนี่ยเดิมทีมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ Synnex เองก็ตั้งใจที่จะเป็นเบอร์หนึ่ง number one it ecosystem ในเมืองไทยนะคะ และแน่นอนค่ะคำว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งทาง ecosystem เนี่ยเราก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ กลางน้ำและปลายน้ำคำว่าต้นน้ำของเราเนี่ยคือตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราเองเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าเลยทีเดียว ที่สามารถเข้ามาร่วมกับแบรนด์ partner ต่างๆ ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ และ S-Gear นี่ก็เป็นหนึ่งในคำตอบค่ะ เพราะว่า S-Gear เองเนี่ยวันนี้เราก็ต้องตอบโจทย์ในหลาย ๆ ไลฟ์สไตล์ เพราะว่าสินค้าของ S-Gear เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของเอ่อเป็น accessory สำหรับในส่วนของกลุ่มสินค้ามือถือ กลุ่มสินค้า it และกลุ่มสินค้า gaming ซึ่งเราเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายในหลากหลายแบรนด์ในกลุ่มสินค้านี้ค่ะ ตั้งเป้าของ S-Gear ไว้อย่างไรนะคะ เราเองก็มองว่าใน สาม ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะถึง ห้าร้อย ล้านบาทในส่วนของรายได้นะคะ โดยที่เรามองเนี่ยตะกี้เราได้แจ้งไปแล้วว่ามีกลุ่มสินค้า สาม ประเภทด้วยกัน เรายังเล็งเห็นว่าสินค้าในแต่ในที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนั้นเราจะขายผ่าน partner ของเราที่มีมากกว่า หกพัน รายทั่วประเทศ และสิ่งที่สำคัญค่ะ นอกจากสินค้าแล้วเนี่ยในส่วนของบริการเนี่ยบริการหลังการขายสำหรับสินค้า S-Gear เนี่ยยังยืดถึง สอง ปีนะคะ ถ้ามาปุ๊บก็สามารถเปลี่ยนสินค้าได้เลยที่ศูนย์บริการของ Synnex ทั่วประเทศได้เลยนะคะ ด้วยการผนึกกำลังของ Synnex เองกับ partner เราก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าสินค้า S-Gear จะเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ มองการเติบโตของสินค้า S-Gear เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสินค้าของ S-Gear เนี่ยเรามองอย่างแรกเลยคือการตอบโจทย์นะคะผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะ แน่นอนสินค้า S-Gear เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ตรงต่อความต้องการของผู้ที่ใช้สินค้า it ไม่ว่าจะเป็นส่วน it เอง ส่วนใช้มือถือหรือว่า gaming เองก็ตาม เราก็เลยเล็งเห็นว่าสินค้าเราเองเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายในตัวผลิตภัณฑ์ อีกทั้งเนี่ย ทุกท่านยังสามารถมั่นใจในคุณภาพและบริการหลังการขายของ Synnex ได้เช่นเดียวกันตะกี้เรามีเกริ่นไปแล้วว่าเรามีการดูแลบริการสำหรับ Accessory ถึง สอง ปีเลยนะคะ และสามารถเปลี่ยนได้ทันทีเมื่อมาถึงที่ศูนย์บริการทำให้เนี่ยผู้บริโภคสามารถมั่นใจในสินค้าของเราได้มากขึ้น และสิ่งเหล่านั้นเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามองว่า S-Gear น่าจะเติบโตได้ดี และแน่นอนค่ะผนึกกำลังกับ partner ที่แข็งแรงของเรา นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ S-Gear ตอบโจทย์และเติบโตได้อย่างยั่งยืน อีกหมวดหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวในหมวดถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสินค้าหมวด gaming ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ Synnex เองก็โฟกัสในตลาดของ gaming ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในตลาดของฮาร์ดแวร์ วันนี้เองถ้าพูดถึงหลักๆเนี่ย Synnex เองก็เป็นเบอร์หนึ่งในการนำเข้าสินค้าเรื่องฮาร์ดแวร์ในส่วนของ gaming และ accessory ในส่วนของ gaming เองเนี่ยก็น่าจะไปช่วยผนึกกำลังกับสินค้าพวกนี้ และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เรามองว่าสินค้าของ S-Gear น่าจะเติบโตต่อไปได้เป็นอย่างดีค่ะ